สวัสดีค่ะ รายการเรียนบัญชีกับ cherry chulapat นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาษีเงินได้หักณที่จ่าย ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายมีแบบไหนบ้าง แล้วก็ ใช้แบบอะไรในการยื่นนะคะ ในกรณีที่เราเป็นผู้หัก ก็คือจะเน้นไปทางที่เราเป็นผู้หักนะ ผู้หักคือหมายถึงว่าหักเงินเขาแล้วเราก็เป็นคนเอาไปนำส่งที่สรรพากรเราต้องใช้แบบภงดอะไรนะคะ แต่ลี่จะเน้นแต่ตัวที่เจอบ่อยๆ แบบคร่าวๆเท่านั้นลี่ไม่ได้เจาะลึกนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแบบเจาะลึกรบกวนทุกท่านเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างที่ลี่ให้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราเริ่มต้นตรงจุดไหนดี แบบฟอร์มภาษีเงินได้หักณที่จ่าย แบบแรกที่จะเป็นแบบฟอร์มนำส่งให้แก่สรรพากรเนี่ยนะคะ ก็คือภงด.1ค่ะ เราจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ในเรื่องของภงด.1สำหรับนักบัญชีทั้งหลาย เพราะว่าทุกๆบริษัทเนี่ยจะต้องทำอยู่แล้ว รวมไปถึงบุคคลธรรมดาด้วยก็ต้องทำนะคะ ในภงด.1เนี่ยก็เป็นกลุ่มของพนักงานที่มีเงินเดือนค่าจ้าง รวมไปถึงเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการค่าประชุม ต่างๆเนี่ยนะคะ ถูกรวมเข้าไปอยู่ในมาตรา 40 วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ กลุ่มนี้คือใคร คนที่เขาตอกบัตรเข้าออกนะคะ คนที่นำส่งประกันสังคม คนนี้คนเดียวเนี่ยที่ได้เป็นเงินเดือนจากบริษัท เขาเรียกว่า รายได้ตามประมวลรัษฎากรมาตรา 40 วงเล็บ 1 ค่ะ เราก็จะกรอกลงไปในภงด.1 นั่นเอง ส่วนอีกวงเล็บหนึ่งที่จะนำมากรอกในภงด.1 เช่นเดียวกันนั้นก็คือมาตรา 40 วงเล็บ 2 นะคะ กลุ่มนี้คือใคร กลุ่มของฟรีแลนซ์ค่ะ ที่มีค่านายหน้าค่าจ้าง เขาไม่ได้ตอกบัตรเข้าออก เขาไม่ได้ยื่นประกันสังคมกับบริษัท นี่คือกลุ่มของ 40 วงเล็บ 2 ค่ะ เราจะใช้แบบภงด.1 ในการนำส่ง วิธีการออกหักหน้าที่จ่ายนะคะ จะคิดตามอัตราก้าวหน้าของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งในอัตราเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันหรือจะเหมือนกันแล้วแต่ทางสรรพากรจะประกาศในแต่ละปีนะคะ ตรงนั้นเราต้องคอยติดตามในภงด. 91 หรือ 90 ในกรณีนี้เดี๋ยวค่อยไปดูในเรื่องของการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตรงจุดนั้นนะคะ ว่าใครจะใช้แบบอะไร อันนี้ขอพูดแต่ในเรื่องของ ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายที่เราต้องนำส่งก่อน สรุปนะคะภงด.1 เรานำส่งตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 นั่นก็คือเงินเดือนค่าจ้างต่างๆที่เขาตอกบัตรนะคะ กับ 40 วงเล็บ 2 ก็คือกลุ่มของฟรีแลนซ์ วิธีการหักหน้าที่จ่ายก็คือคิดตามอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเองค่ะ แบบฟอร์มนำส่งภาษีเงินได้หักที่จ่ายแบบที่2นะคะก็คือแบบภงด.3 นั่นเองเราจะเจอกันบ่อยมากเลยก็คือแบบภงด.3 เนี่ยวิธีสังเกตในการใช้แบบภงด.3 คืออะไรคือบริษัทหรือนิติบุคคลเนี่ยทำการหักหน้าที่จ่ายจากบุคคลธรรมดาค่ะส่วนตัวแล้ววิธีสังเกตบุคคลธรรมดาคือ1เลยรีบมองว่าไม่มีคำว่าจำกัดนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ทางผู้ถูกหักหน้าที่จ่ายเขาส่งมาเป็นชื่อร้านเช่นร้านกอไก่ร้านขอไข่อย่างเงี้ยค่ะแต่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของเขา13หลักเป็นเลขของบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะคะเราก็จะมองเป็นภงด.3 ทันทีถือว่าเป็นบุคคลธรรมดาค่ะยกตัวอย่างนะมีนายมีนางสาว ด็อกเตอร์หรือว่าชื่อร้านนะคะ ห้างหุ้นส่วนสามัญและก็คณะบุคคลแบบนี้จะตีความว่าเป็นบุคคลธรรมดาดังนั้นเนี่ยเราจะนำรายชื่อของเขาแล้วก็ค่าใช้จ่ายตรงจุดนั้นมาใส่หักหน้าที่จ่ายในภงด.3 นะคะ ในภงด.3 รายได้อะไรบ้างที่จะนำมาหักหน้าที่จ่ายเข้าไปกรอกนำส่งสรรพากรก็คือมาตรา 40 วงเล็บ 5 ถึงวงเล็บ 8 ค่ะ 40 วงเล็บ 5 นี่ก็จะเป็นกลุ่มของค่าเช่านะคะ วงเล็บ 6 เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ วิชาชีพนะคะ เช่นคุณหมอทนาย หรือแม้แต่นักบัญชีผู้สอบบัญชีเนี่ยก็จะอยู่ใน 40 วงเล็บ 6 นะคะ 40 วงเล็บ 7 ก็คือในการรับเหมาในที่นี้คือไม่เหมือนวงเล็บ 2 นะรับเหมาในที่นี้คือเอาอุปกรณ์มาเองด้วยแบบเหมาหมดเลยฉันสร้างบ้านอย่างเงี้ยฉันเหมาก่อสร้างมองง่ายๆก็ก่อสร้างอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ 40 วงเล็บ 8 ก็คือ รายได้อื่นที่ไม่เกี่ยวกับ1ถึง7นั่นเองนะคะไม่เกี่ยวกับ1ถึง7ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะยกตัวอย่างของค่าใช้จ่ายของบริษัทที่จะเกิดการหักหน้าที่จ่ายเกิดขึ้นแล้วมากรอกในภงด.3 เนี่ยก็คือจะมี มาตรา 3 เตระสะค่ะ อันนี้เข้าไปดูได้ในประมวลรัษฎากรนะลิไม่เจาะลึกนะคะได้ยกตัวอย่างเช่นเงินรางวัลนะคะ การแข่งขันต่างๆค่าจ้างทำของนะคะ มีค่าโฆษณาค่าเช่า ค่าขนส่งอย่างเงี้ยค่ะ ในการหักหน้าที่จ่ายของแต่ละรายการที่ลี่เล่ามาเนี่ยนะ ก็จะไม่เท่ากันนะคะ เช่น ค่าขนส่ง 1% โฆษณา 2% นะคะ ค่าจ้างทำของ 3% นั่นเอง แล้วก็เงินรางวัล 5% ค่ะ ตรงนี้เวลานำส่งก็เข้าไปดูตาราง เดี๋ยวลี่จะแนบท้ายไว้ให้นะคะว่าเป็นตารางว่าต้องหักหน้าที่จ่ายเท่าไหร่ของค่าใช้จ่ายตรงจุดนั้นของบริษัทนะคะ เราสามารถเข้าไปดูเจาะลึกกันได้ของเว็บไซต์กรมสรรพากรได้เลยค่ะ แบบฟอร์มสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็คือภงด53นะคะภงด53เนี่ยวิธีการสังเกตในการที่จะใช้ง่ายๆเลยสำหรับส่วนตัวลี่นะคะ ก็คือนิติบุคคลหักนิติบุคคลด้วยกันเองค่ะ ใช้ภงด53ส่วนเรื่องของภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายที่จะต้องกรอกลงไปนั้นตามมาตราอะไรเหมือนภงด3เป๊ะเลย แต่เพียงแต่ว่าภงด3หักบุคคลธรรมดาภงด53หักนิติบุคคลนั่นเองค่ะ นิติบุคคลหักนิติบุคคล นิติบุคคลนี้มีใครบ้างที่เราจะสังเกตกันง่ายๆนะคะ มีคำว่าจำกัดนั่นเอง หรือถ้าเรามองง่ายๆนะคือ บริษัทมหาชนจำกัด บริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือแม้แต่ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล นั่นก็คือเขาจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วนั่นเองนะคะรีสรุปนะภงด53ใช้เหมือนภงด3เลยสำหรับการนำส่งหัก ณ ที่จ่ายนะคะ มาตรา 40 วงเล็บ 5 ถึงวงเล็บ 8 แต่เพียงแต่ว่าเป็นนิติบุคคลหักนิติบุคคลด้วยกันนั่นเองค่ะ ก่อนจบรายการในวันนี้นะคะลิขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง cherry chulapat ให้ลี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ มาสรุปกันฝากช่องเรียบร้อยแล้วเราต้องสรุปนิดนึงภงด1คือ 40 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 นะคะ เงินเดือนค่าจ้างฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะ อยู่ในภงด1สิ้นปีอย่าลืมทำภงด1กไก่เพื่อสรุปนำส่งสรรพากรภายในกุมภาพันธ์ของปีถัดไปนะคะภงด3นิติบุคคลหักบุคคลธรรมดาค่ะ และภงด53นิติบุคคลหักนิติบุคคล จบแล้วง่ายมากเลยใช่ไหม วันนี้เชอรี่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ